สวัสดีค่ะทุกคน ภาพนี้นะคะเป็นภาพที่ท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีนะคะ ได้พบปะพูดคุยกับเพื่อนร่วมรุ่นพยาบาลทบ 41 นะคะ ก็คือเป็นเพื่อนที่เรียนพยาบาลมารุ่นเดียวกับท่านเจ้าคุณพระค่ะ ในภาพนี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2563 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่เจ้าคุณพระได้ไปเยือน เพื่อสอบถามความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวมุสลิมนะคะ และก็ได้ทำพิธีดูอาเพื่อขอพรในด้านทางศาสนาอิสลามด้วยนะคะ ภาพนี้จะเห็นว่าเจ้าคุณพระนั้นนะคะ ให้ความเป็นกันเองกับเพื่อนๆนะคะ และก็เพื่อนๆก็รักดีใจนะคะ เพราะว่าดูแล้วก็คงไม่ได้เจอกันนาน เนื่องจากว่าพยาบาลนะคะ ที่มาเรียนเนี่ยบางคนก็ต้องแยกย้ายกันกลับไปทำงานตามภูมิลำเนาของตัวเอง หรือว่าเลือกหน่วยในสังกัดของทหารนะคะ ซึ่งก็แยกย้ายกันไปอยู่กันคนละที่คนละจังหวัดนะคะ แล้วก็เจ้าคุณพระเนี่ยเป็นคนที่น่ารักนะคะ เพื่อนๆรักมากนะคะ ดิฉันได้ข่าวมาแบบนั้นนะคะว่าตอนสมัยเรียนเนี่ยคือเจ้าคุณพระเป็นคนดีมีน้ำใจกับเพื่อนนะคะ มีความเป็นผู้นำนิสัยดีนะคะ เป็นคนที่เพื่อนๆรักมากนะคะ แล้วก็สังเกตจากภาพได้นะคะ แววตาของเพื่อนทุกคนดีใจนะคะ น่ารักนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีข่าวลืออะไรมาก็ตามนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะได้ใช้วิจารณญาณในการรับข่าวสารด้วยนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ข่าวลือหนักมากนะคะ ลือกันไปในทางที่ไม่สร้างสรรค์แล้วก็ไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นี่ก็มาด้วยภาพน่ารักน่ารักนะคะของเจ้าคุณพระและเพื่อนพยาบาลทบ41ค่ะ เจ้าคุณพระน่ารักจริงๆค่ะ ดิฉัน confirm ค่ะ เพราะว่าก็รู้จักเพื่อนของท่านเจ้าคุณพระด้วยนะคะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเจ้าคุณพระนั้นมีน้ำใจน่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อุทิศงานเพื่อคนไข้ทั้งใจกาย